สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรนิสิต อินทมาโนนะครับ ปัจจุบันผมเป็นที่ปรึกษากฎหมาย เป็นทนายความ แล้วก็เป็นอาจารย์สอนกฎหมายด้วยครับ ผมสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ เป็นนิติบัณฑิตไทยสำเร็จศึกษาปริญญาโท มหาบัณฑิต กฎหมายธุรกิจจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ต่อปริญญาโทกับเอกนะครับ ที่มหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสันสหรัฐอเมริกาครับ ผมอยู่ที่สหรัฐอเมริกามาประมาณ เจ็ด ปี ได้ทุนของรัฐบาลที่สหรัฐอเมริกาครับ ปัจจุบันผมทำงานเป็นที่ปรึกษากฎหมาย แล้วก็เป็นผู้บริหารหลักสูตรปริญญาโทที่ศรีปทุมครับ Hi, I'm Assistant Professor Doctor Nisit Intamano. I'm lawyer and legal counselor. At the same time, I'm legal professor at Sripatum University. ประสบการณ์ทำงานของผมนะครับ ผมเป็นทนายความและที่ปรึกษากฎหมายมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็ ห้า ปีที่ผ่านมาผมได้ทำงานเป็นผู้พิพากษาสมทบที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาการค้าระหว่างประเทศ ความเชี่ยวชาญของผมนะครับก็คือเรื่องการระงับข้อพิพาททางเลือกหรือ เอ ดี อาร์ นะครับ กระบวนการเกี่ยวกับการ ระงับข้อพิพาทด้วยอนุญาโตตุลาการ กฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญา กฎหมายการค้าการลงทุนระหว่างประเทศ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับนิติกรรมสัญญาทั้งภาษาไทยแล้วก็ต่างประเทศครับ ปัจจุบันผมก็ทำงานเป็นที่ปรึกษาโครงการให้กับหน่วยงานรัฐและเอกชน I have been practicing law as a lawyer and business advisor more than twenty years. And the last five years, I work as associate judge at International Trade and International Property Court in Thailand. So I've been involved with helping people solve the problem about business transaction, also the investment in Thailand. And at the same time, I've been practicing a legal counselor and also the A D R in Thailand, China, and in America. ผมได้เรียน วิชาเกี่ยวกับการระงับข้อพิพาททางเลือกตั้งแต่ที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็ทำงานที่สหรัฐอเมริกาด้านนี้นะครับ และเมื่อได้กลับมาที่ประเทศไทย ผมก็ยังทำหน้าที่เป็น mediator หรือผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตลอดมา ทำให้ผมรู้สึกว่าการแก้ปัญหาโดยการระงับข้อพิพาททางเลือก ไม่ว่าเป็น กระบวนการไกล่เกลี่ยก็ดีนะครับ หรืออนุญาโตตุลาการก็ดีที่ผมมีประสบการณ์จากทั้งไทยและต่างประเทศ ล่าสุดผมได้ทำงานเพิ่มขึ้นที่ประเทศจีน คิดว่าวันนี้เป็นมาตรฐานสำคัญที่จะช่วยลดข้อพิพาททำให้คนที่เคยมีความขัดแย้งกลับมาเป็นเพื่อน สามารถมาร่วมธุรกิจกันจากที่เคยมีความสัมพันธ์กันดีในอดีต ก็จะเกิดประโยชน์กับทางธุรกิจเอง แล้วก็ในทางศาลด้วยรวมถึงประเทศไทยของเราครับ Well, that's a very good question. I've been helping people when I was a student in the United States with the law school, and when I get here in Thailand, I also serving as mediators five years ago. I practiced more than thirty cases, and most of the time, I would say ninety percent of the cases, those people feeling win-win, and the case raised at my room did not go to the court. At that time, make me feel really proud of myself. At the same time, some cases, they have to go through the arbitration, and I give them a good advice. And a lot of cases, I have been helping them with a large amounts of stake. Uh, I think the highest amount is three thousand, three thousand million baht. And finally, they get through mediation, and that make me feel, feel really good. And hopefully, I can help you for your case. ผมสามารถที่จะทำงานปฏิบัติหน้าที่ได้ทั้งภาษาภาษาอังกฤษนะครับ ทั้งที่อยู่สหรัฐอเมริกาที่ประเทศไทยแล้วก็ประเทศจีนไม่มีปัญหาครับ เราก็ยินดีที่สามารถช่วยในการแก้ปัญหาระงับข้อพิพาทกับทุกท่านครับ For my experience, because I've been practicing more than twenty years in the court and also for business advisor, I'm really confident to helping you in English and Thai, and also I have my experience working in abroad in America, China, Vietnam, and Thailand. Hopefully, if you have a problem, T A I can help you, and I'll be here for you. Thank you.